สวัสดีครับเพื่อนๆมีดเดินป่ามีดการเกษตรครับ วันนี้มีมีดอีเหน็บด้ามบ้องนะครับ มาแนะนำให้กับเพื่อนๆนะครับสำหรับใครนะครับที่กำลังมองหามีดที่ลุยงานหนักๆได้สบายนะครับ ใช้งานหนักๆได้สบาย แล้วไม่ต้องห่วงว่า มันจะพังมันจะมีรอยขีดข่วนหรือรวมไปถึงจะกลัวด้ามหักด้ามหลุด ต้องด้ามบ้องตัวนี้เลยนะครับ นี่ครับ นี่ไม่ใช่ว่ามีดที่ผมเอามาขายชุด ก่อนๆเนี่ยที่มันสวยๆเนี่ยจะใช้งานหนักไม่ได้นะใช้ได้ แต่เพื่อนๆบางคนเขาไม่กล้าใช้นะครับ ไม่กล้าใช้เพราะมันสวยนะครับ เพราะฉะนั้นอ่ะไอ้มีดสวยๆพวกนั้นอ่ะใช้งานโน่นนี่นั่นนิดหน่อยพอ เอาตัวนี้ครับ เอาตัวนี้ไปลุยแทนนะครับ เอาไปลุยแทนเลยไม่ต้องเสียดายนะครับ ราคาครับยังราคาเดิมครับผม500 บาทเท่านั้นเองครับ500 บาท สมัยก่อน700นะครับ ลดราคาลงมาเหลือ500นะครับ กำไรเหลือแค่นี้ครับ ติดเดียวเองครับกำไรเหลือติดเดียวจริงๆนะครับ ชุดนี้ทำเสร็จมา20กว่าเล่มครับ แต่ว่านำมาวางเรียงไว้อยู่แค่8เล่ม2 4 6 8เล่มนะครับ ทั้งหมดขึ้นรูปมาจากเหล็กแหนบนะครับ เป็นงานตีร้อนชุบคมแข็งด้วยน้ำมันนะครับ บางคนสงสัยนะครับ บางคนสงสัยว่า สีสายรุ้งนี่คืออะไรนะครับนี่เนี่ยตรงเนี้ย เป็นสีคล้ายสายรุ้ง ตัวนี้เป็นรอยเป่าแก๊สนะครับ ใช้แก๊สใช้ลมเนี่ยครับเป่านะครับ เนี่ยครับ เป่าลากจนเป็นเส้นนะครับ เป่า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 แล้วชุบน้ำมันนะครับ เนี่ยมาเลยเป็นสีแบบนี้นะครับ ใบมีดจะยาวไล่เลี่ยกันบวกลบนิดหน่อยนะครับ นิดหน่อยเดี๋ยวผมจะวัดให้ดูนะครับ อย่างเล่มที่1นะครับ จะดูยาวกว่าเพื่อนเนาะ ใบมีดยาวอยู่ที่11 นิ้วครึ่ง 11 นิ้วครึ่ง ใบกว้างอยู่ 2.3 นิ้ว สันจะอยู่ประมาณ 5.5 มิลไม่เกิน 6 นะครับ ตัวเหล็กของใบมีดตัวนี้ครับ กับตัวด้ามเป็นเหล็กชิ้นเดียวกันนะครับ เราตีแผ่มาแล้วก็พับจีบเป็นบ้องนะครับ ไม่ได้เชื่อมต่อนะครับ ตรงคอนี่ไม่ได้เชื่อมนะครับ ถ้าเชื่อมเมื่อไหร่แล้วหักแน่นอนครับ ใช้งานหนักนี่หักแน่นอน เนี่ยเราจะ มีด้ามบ้องเสน่ห์เขาก็คือจะไม่เชื่อมตรงคอมีดนะครับ นี่ครับ500 บาทครับ สวยงาม ส่วนเล่มอื่นเดี๋ยวผมเดาเอาเล่มนี้นะครับ ใบมีดยาว 11.1 นิ้ว 11.1 นิ้ว บวกลบไปนิดหน่อย ความกว้างอยู่ 2.15 สันอยู่ที่ 6 มิลครับ ท้องคมจะแคบมานิดหนึ่ง ส่วนเล่มนี้ความยาวอยู่ 11.2 ใบกว้าง 2.2 สันอยู่ประมาณ 5.5 มิลนะครับ ถ้าวัดตรงนี้นะครับ 5.5 ถ้าวัดตรงนี้ 6 นะครับ รูปทรงเหมือนกันหมดนะครับ ให้ผมคัดให้ก็ได้นะครับ เนี่ยเหมือนกันหมดจริงๆนะครับ อยากให้ไปลองใช้นะครับ ลุยสายลุยงานหนักนี่สบาย ไม่ต้องกลัวพังนะครับ ใส่ไปเลยเต็มที่นะครับ หมดห่วงแน่นอนนะครับ เอาเพื่อนๆท่านใดสนใจทักทายมาได้นะครับ เล่มละ500 บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ ถูกมากครับ สวัสดีครับ